อะไร
อยู่ไป แม่เป็นแม่เขาจะไปเขาไม่ตักเขาจะไปตากแดดนะ
นักวิชาการ
กัน
ให้กูไปตากแดด6 ชั่วโมง มึงเดินหน้ากูจะคานนะมึงเนี่ยเนาะด่าพาทิตย์เลย ด่าไงที่ด่าร้อนยังไงเฮียจะไปตากอีก6 ชั่วโมง มึงมาเถอะมานักวิชาการวิชาการเนี่ย
เขารู้เรื่องนะเขาวิจัยมาแล้วว่าโควิดมันต้องตาย ใช่ด้วยอากาศร้อน หรือว่านักวิชาการไม่รู้จักแดดแม่กอง
ไม่รู้จัก ไม่เคยสัมผัสแดดแม่กอง โอ้ กูได้ยินนะกูโหยขำ มึงก็มาตากเถอะ
ถ้าแม่เห็นแดดร้อนแม่ไม่หลบเหรอ
หลบ6 ชั่วโมงอยู่เว้ย กูอยากจะรู้แค่เนี้ย ปะโถแดดเอ็งยืดีไม่ออก เนี่ยมันเอาอะไรมาสำรวจ
บิ๊กเขาถามวันนั้นบิ๊กจะทายเขาถามว่าแม่แม่กองร้อนเปล่า
กูไปตากแดดเหี้ยแล้วร้อน ที่ไหนมันก็ร้อน ก็อีนะเขาก็ไปหาที่เตาตาไม่เจอ เที่ยวเสร็จก็เข้าบ้านไม่อยู่บ้านนู้นบ้านนี้บ้าน ยังมายืนตากแดดอยู่ แดดนี่มันธรรมชาตินะไม่ใช่แต่ เสแสร้งแกล้งทำนะคำว่าธรรมชาติอ่ะเขาเป็นเต็มที่เขาละ
เดี๋ยวเราให้แม่ไปคุยกับนักวิชาการมาเนี่ย
ธรรมชาติ มาเถอะนะ